สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มา พ้อกับของฝากค่ะ มีของฝากมาให้บ้านน้องอุ้มบุญ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาว่าจะได้เถา
ส่งมาจากคุณใบเฟิร์น
อืม อ่าน
อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่ นครศรีธรรมราช
เพิ่นส่งของมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้กับน้อง
ครับ มีหยังแหน่มื้อนี้
จากบ่ทันได้เปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่งเบิ่ง
หาแนวเปิดก่อน
หาเบิ่ง กล่องบักใหญ่ครับ นี่ เอาแม่ค่ายเปิด
ขอบคุณหลายๆสำหรับของฝากให้น้องให้บ้านน้องอุ้มบุญ จังเปิดยากแท้
บ่อยากเขาส่งมาดอกเออเอ้ย <laughs> แม่นบ่ อืม
แม่งหยังน้อนี่
เอานั่น โอ้ เกาลัด นครศรีธรรมราชก็ อยู่พู้นแหล้ว เกาะสมุยพู้นแหล้ว คุณครูเกียบพู้นแหล้ว
เกาลัด
เกาลัด
อบโอ้เกาลัดอบ
อืม เกาลัดอบ
โอ้ที่เพิ่นว่าสิฝากมาให้กับน้องๆหลายเชือกอยู่
แม่นแม่นแม่น แม่น
พูดจำได้บ่มีของเท่าใดแน่
จำได้จำได้
ของอุ้มบุญเท่าใด
บ่มีหลายจำจำบ่ได้ดอก
ของอุ้มบุญห้าห่อ
อืม อืม
แล้วก็ของเลิศลักษณ์สอง
อืม
ของน้องดาว ของน้องดาวก็สอง
อ่า
แล้วก็ พลอยทองมีบ่
มี
พลอยทองอีกสองน้องน้ำฝนติ
อืม น้องไผวัน
ไผวันเท่าน้ำฝน
ไผวันนำ น้ำฝนนำ
มันครบบ่ โอ้เป็นเกาลัด
ครับมีเกาลัด
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ได้ฝากมาให้
ครูเจี๊ยบคุณครูเจี๊ยบเอามาให้
โอ้เป็นของครูเจี๊ยบแม่ก็บ่ฮู้นึกว่าแต่เป็น
อืม พู้นนครศรีธรรมราชกับ
แม่
อยู่
อยู่อันนั้นติภูเก็ตตินครศรีธรรมราช
อืม ภูเก็ตใหญ่เกาะสมุยพู้น
โอ้เกาะสมุยอาจสิแม่นค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ไลน์มาบอกแล้วว่าสิมาฮอดแต่ดนแต่ว่าแม่ก็บ่นึกว่าสิแม่น
อืม
ตัวนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะให้น้องเดี๋ยวสิให้พ่ออูฐเอาไปให้ ให้ กับน้องๆเพิ่นว่าให้บ้านอุ้มบุญหาจักสิมีเชือกใดแหน่มันมีจักมีหลายกล่อง
อา อืม ปั่นไว้เบิ่ง
สองสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เลิศลักษณ์
เออเดี๋ยว
แล้วก็ ดาว และอีกคนหนึ่ง สายฝน แมนบ
ไพวัน
ไพวัน
อุ้มบุญ
อาจสิแมนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็สิให้พ่ออูดเพิ่นเบิ่งทางไลน์ให้
มิ่งมาเดี๋ยวทางไลน์ใหม่
สิเบิ่งทางไลน์ให้
อืม
อาจจะว่าคนใดแน่ก็ขอบคุณหลายๆแทนน้องๆค่ะ แล้วก็มี คุณแม่อยู่สหรัฐอเมริกาเพิ่นอยากร่วมทำบุญคือวันคล้ายวันเกิดของแฟนเพิ่นน่ะค่ะ ครบรอบวันเกิดของแฟนเพิ่นอาจจะเป็นแฟนเพิ่นล่ะเพราะว่าซื้อ
ครับ
ซื้อ
ซื้อยังไงกาโซ่
ซื้อ กาโซ่หรือหยังเนี่ยเพิ่นเกิดวันที่สามสิบเอ็ด
กรกฎา
กรกฎาค่ะ เพิ่นก็เลยได้ฝากมาให้กับน้องๆก็หลายเชือกอยู่ค่ะ
เป็นสะพานบุญเนาะบุญเป็นสะพานบุญให้ครับ
จ้า อยากให้น้องอุ้มบุญเป็นสะพานบุญให้แล้วก็เพิ่นก็เลยส่งมาให้เป็นคล้ายวันเกิดกับน้องดาวนำแบบอยากอยากมาร่วมกับน้องดาว
อืม มาซอย งานวันเกิดนำครับ
จ้าเพราะว่าน้องดาวเพิ่นก็อาจจะได้ทำบุญเฮ็ดจังไดเพิ่นได้เว้าไปนั่นนะเพิ่นอาจจะได้มนต์พระมนต์หยังมาเพิ่นก็เลยอยากมาร่วมทำบุญนำแต่เพิ่นก็ได้ให้น้องๆแจกให้น้องๆสวัสดีค่ะ
เนาะ แม่นครับ
มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ เป็นเสื้อก็มีค่ะนี่ เสื้อน้องอุ้มบุญ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้พอได้เป็นค่าขนม แล้วก็เป็นผ้าถุงค่ะ ผ้าถุงได้มัดมี มีหลายลายค่ะ อีกลายหนึ่ง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะทางเพจพังอุ้มบุญ ไอดีไลน์กับเบอร์โทรพออุ่น ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสองขอบคุณค่ะ น้องๆมีหลายเชือกอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังว่ามีเชือกใดแน่
อืม
ก็มีอุ้มบุญ
อืม
มีน้องดาว มีเป๊ปซี่ก็มีไพวัน
อืม
แล้วก็แสนคูณ วันใหม่ วันใหม่นี่อยู่ไส
วันใหม่ก็ถามหาเอา ดอก
ถามหาเอาเพราะว่าวันใหม่กับแม่กับบ่ทันหูวันใหม่ก็อยู่อาจจะแถว
วันใหม่ก็บ่ฮู้แล้วฮู้แต่วันเก่า <laughs>
แล้วก็ทองเพชร
เออ
สายฝน ปีใหม่ปีใหม่นี่หูจักอยู่
อืม
แต่ว่าวันใหม่นี่ <laughs> บ่ฮู้บ่ทันหูเดี๋ยวต้องไปถามเพิ่นก่อน
อืมอืม
แล้วก็น้องจอย แล้วก็เลิศรัก
อืม
ก็ขอบคุณหลายๆค่ะแท่น้องๆสร้างก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง ในค่ายวันเกิดวันที่สามสิบเอ็ดนี้ ให้ร่ำๆรวยๆ ให้ ทำธุรกิจก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะ ที่ได้มาซอยทำบุญให้น้องๆ
ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
เบิ่งค่ะสาวสวย กินเป็นบ่เกาลัดเคยกินบ่
อืม
เอามาลองชิมเบิ่งไปน้องไปเอาไปให้น้องเบิ่งเปิดเบิ่งจักห่อเบิ่งของเฮา
เอาลงไปเอาไปเบิ่งหลาไป ลงไปกันนี่ก็มานำ
ให้ชิมเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวก็สิให้พ่ออูดได้ส่งให้ กับน้องๆช้างค่ะที่เพิ่นมีรายชื่อมาให้ ทางไลน์ ขอบคุณทางเกาลัดค่ะขอบคุณทางคุณแม่ แม่เก๋ค่ะได้ ร่วมทำบุญคล้ายวันเกิดให้กับน้องๆ เดี๋ยวจะให้พ่ออูดเพิ่นถ่ายเป็นคลิปให้ได้เบิ่งค่ะ
ดมมือ
อืมเอาซิมเบิ่งอุ้ยเป็นตาแซ่บตะล่ะนี่น้องป้ายก็มาเอาล่ะกินเบิ่งกินเป็นบ่ เฮ้ย <laughs> มันหน่อยโพดน้องป้ายซิมเบิ่งแซ่บบ่ อันนี้คุณครูเจี๊ยบเพิ่นก็ว่าส่งมาหลายมื้อแล้วค่ะแต่บ่ทันฮอดกำลังเพิ่งมาฮอด เอ้ยอุ้มบุญก็กินเป็น บ่ว่าอิหยังก็กินเป็นหมดเนาะ แซ่บบ่ล่ะ น้องป้ายมื้อนี้ก็วันหยุดหลายมื้อก็เลยอยากมาอยู่กับพ่อกับแม่
หนึ่งร้อยกรัม
เฮ้ย ก็สิกินเป็นอยู่ขออย่างเดียว ซิมเบิ่งมาให้แม่ซิมเบิ่งล่ะแซ่บบ่ แม่ก็บ่เคยกินจักเที่ยค่ะเกาลัดก็เคยแต่ได้ยินว่าเกาลัดเกาลัดสิลองกินนำลูกสาวเบิ่งถ้าบ่มีลูกสาวก็สิบ่ได้กินติเนาะนี่เพิ่น อืมแซ่บมันคือถั่ว แซ่บค่ะน้องป้ายก็กินน่ะ
เนี่ย
อืมแซ่บหลาย
เดี๋ยว
มันมันดีเนาะ
นี่คือถั่ว
เพิ่นว่าแพงเลยกิโลหนึ่ง ก็ขอบคุณคุณครูเจี๊ยบค่ะ ที่ได้ ฝากมาให้กับน้องน้องช้าง เดี๋ยวจะให้พ่ออูดได้เอาไปให้ ช้างอีกหลายๆเชือกที่เพิ่นได้ฝากมาให้ เพราะว่าก็มีลายเพิ่นอยู่ เบิ่งอาการ กินแล้วก็อยากอีก เงยของแซ่บ มันมันมันเด้ถั่วเนาะคือถั่วจ้าก่อน กินบ่บ่อยากแล้ววะ
เฮียจ้อย
จับเบิ่งจับให้กินเบิ่งกินบ่
มันนี่ว่ะแซ่บ
มันแซ่บก็ยังซั่นเขาสิว่ามันหลายโลติแม่ก็บ่เคยได้กินแน่ได้ยินแต่เขาว่ามันแพงมันแพงกำลังสิได้กินในลูกสาวล่ะค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังคิดฮอดกับครอบครัวน้องอุ้มบุญโอ้ยน้องอุ้มบุญก็อาจสิกินบ่เป็นปานใดดอกค่ะแต่คุณแม่ก็คงสิเป็นของคุณแม่กับของน้องป้ายล่ะเด้อนี่ <laughs> น้องบุญน้องบุญกินได้สองสามคำทีมแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะให้ครอบครัวน้องอุ้มบุญได้กินนำน้องบ่กินดอกล่ะสงสัยสิบ่ชอบเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่ออูดกินก็ได้แม่อูดแม่ข่ายกินก็ได้ค่ะ
ไปแม่ฟ้าใสกินเบิ่ง
บ่ต้องไป
เอ้ยของแซ่บก็บ่ฮู้นี่แล้วลาบปากแม่แล้วเท่านี้ลูกสาวกินบ่เป็นแม่ก็สิได้กินล่ะเท่านี้ <laughs> น้องปายแซ่บบ่
แซ่บมันมันมัน
มันมันมันน้องปายเคยกินบ่นี่
บ่เคยค่ะ
โอ้ยบ่เคยกินดีใจหลายค่ะที่พี่ๆน้องๆก็ยังกินฮอดครอบครัวน้องอุ้มบุญได้ส่งของมาฝากกับน้องๆแล้วก็ให้น้องๆช้างหลายเชือกค่ะบ่แม่นแต่อุ้มบุญได้กินน้องๆช้างหลายเชือกก็ได้คือกันค่ะเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเพิ่นได้เอาไปแจกให้ก็ขอบคุณคุณแม่เก๋ค่ะที่ที่มาร่วมทำบุญวันเกิดสงสัยสิเป็นแฟนเพิ่นค่ะเพราะว่าชื่อกาโซเป็นชื่อคือชื่ออันต่างประเทศเพิ่นอยู่สหรัฐเพิ่นว่า
อเมริกา
โอ้อเมริกา <laughs> อเมริกาแม่ก็จำบ่ได้อิหยังล่ะนั่น <laughs> น้องตื่นเด้อนั่นเบิ่งเบิ่งตั้งหน้าใส่อยู่นั่นเอ้ยเห็นพี่ป้ายเฮ็ดอิหยังล่ะนั่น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 ป้ายเอ้ย <laughs> เอ้ยเบิ่งเบิ่งตัวอิหยังบ่ได้ว่า <laughs> อย่าเข้าใกล้เด้อนั่นเฮ็ดใส่เด้อนั่นน่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วพุ่นนะ <laughs> อ่าก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญสวัสดีค่ะ